สวัสดีครับท่านผู้ชม มะกรูดมะนาวที่บ้านเหลือท่านผู้ชมอย่าทิ้งนะครับ มะนาวที่เราบีบเอาน้ำไปใช้แล้ว หรือมะกรูดที่เราบีบเอาน้ำไปใช้แล้ว หรือว่าลูกที่มันเน่ามันเสีย หรือที่เราไม่สามารถเอาไปใช้อย่างอื่นได้นะอย่าไปทิ้งนะท่านผู้ชม สามารถที่เอามาทำเป็นน้ำยาขับไล่พวกมดพวกแมลงพวก จิ้งจกเลน ใช้ได้ทั้งงานบ้านงานสวนท่านผู้ชมนะฉีดพ่นในบ้านก็ได้ในสวนก็ได้ ปลอดภัยไม่มีพิษมีภัยครับท่านผู้ชม มาดูวิธีการทำเลยครับ มาติดตามวิธีการทำเลยครับท่านผู้ชม สำหรับวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากอุปกรณ์ก็มีแค่2อย่างนะท่านผู้ชม ก็มีกระป๋องที่เราจะมาหมัก กับน้ำส้มสายชู จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ใช้ขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ การทำก็ ง่ายนิดเดียวครับท่านผู้ชม นะ เราก็เตรียมภาชนะ ที่เราจะมาหมักจะเป็นขวดพลาสติกหรือเป็นขวดแก้ว ได้หมดนะครับก็เอา พวกนี้ใส่ลงไป เอามะกรูดมะนาวที่เรา ไม่ใช้แล้วหรือเตรียมไว้นะครับใส่ลงไป จะผ่าเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหรือ ผ่าเท่านี้ก็ได้ครับท่านผู้ชม นะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำส้มสายชูลงไปครับท่านผู้ชม จะใช้1ขวดก็ได้ครึ่งขวดก็ได้ นะครับ ที่เรามีในบ้านเราเนี่ยครับท่านผู้ชม วัตถุดิบหาง่ายๆ แบบนี้ครับท่านผู้ชม อันนี้ ทำเสร็จแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาก็ได้ลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชม ก็หมักทิ้งไว้ประมาณสัก15วันขึ้นไป จะหมัก20วันจะหมัก1เดือนได้หมดนะครับ นี่หมักไว้อย่างนี้ครับตั้งทิ้งไว้ในร่ม ตรงไหนก็ได้นะครับ ต่อไปมาดูวันที่ผมทำเสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชม สำหรับโหลนี้จะ เป็นโหลใหญ่นิดนึงใหญ่กว่าเมื่อสักครู่ที่ทำนะครับ อันนี้ก็หมักไว้20วันนะครับท่านผู้ชม หมักไว้20วันท่านผู้ชมดู อันนี้ผมจะหั่นชิ้นเล็กนิดนึง นะครับ นี่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ นะเราก็เอาช้อน เอาอะไรบี้ๆมานิดหนึ่งเพื่อให้น้ำมันหอมระเหยอะไรต่างๆมัน ได้ออกมาหอมครับท่านผู้ชม หอมน้ำมันหอมระเหยของมะกรูดมะนาว นะครับ พวกมดพวกแมลงพวกจิ้งจกพวก แมลงสาบพวกนี้มันไม่ชอบน้ำมันหอมระเหย นะครับเราก็ใช้พวกนี้แหละไปฉีด ป้องกันฉีดไว้เพื่อขับไล่ไม่ให้มันมา อยู่ในบ้านเราพวกจิ้งจกแมลงพวกมดเนี่ยมันชอบเข้ามาในบ้าน นะครับ แล้วก็เอาไปฉีด สามารถฉีดได้ทุกวันครับท่านผู้ชม ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็มากรอง กรองเอาน้ำมัน เทลงไปครับท่านผู้ชม กรองเอาน้ำมัน นะครับ กรองเอาน้ำใสๆ ไว้ใช้ เมื่อเรากรองเสร็จเราก็เอามาเก็บใส่ขวดก่อน เพื่อไว้ใช้ครับท่านผู้ชม แบบนี้ครับท่านผู้ชม เก็บใส่ขวดไว้ เอาไว้ใช้ เป็นครั้งครั้งไปนะครับ การนำไปใช้หรือการแบ่งไปใช้ท่านผู้ชม ถ้าบ้านผู้ชมมีขวดสเปรย์ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาฉีดไล่ยุง ถ้าใช้หมดอย่าทิ้งนะครับท่านผู้ชม เราเก็บขวดพวกนี้ไว้แล้วก็ เปิดปากขวดเอาไว้เติม น้ำยาที่เราทำนะครับ แล้วก็เอาไปฉีดพ่น วันนี้ผมจะใช้ ขวดเก่าของอันนี้ขวดเก่าของ น้ำมันหอมระเหยนะครับน้ำมันหอมระเหย ก็จะเอาเทใส่ตรงนี้ท่านผู้ชม ในบ้านนะครับท่านผู้ชม เนี่ยบริเวณกรอบรูปอะไรต่างๆเนี่ย ฉีดเข้าไปครับท่านผู้ชม พวกแมลงสาบพวกอะไรเนี่ยมันชอบมัน อยู่หรือพวกจิ้งจก นะครับ พวกจิ้งจกอะไรต่างๆเนี่ยเราฉีดไว้ครับ นี่ป้องกัน ตามรอยผนังแตกพวกนี้ฉีดเข้าไว้ครับท่านผู้ชม พวกมด อะไรต่างๆมันชอบ เข้าไปอยู่ครับฉีดไว้ กรอบรูปกับพวกนี้ แมลงสาบเนาะ ป้องกันพวกแมลงสาบจิ้งจก นะครับนี่ฉีดด้านนอก ด้านข้างเนี้ยท่านผู้ชม ฉีดไว้ครับ ใช้ได้ไม่มีพิษมีภัยต่อคนนะครับท่านผู้ชม ปลอดภัย วิธีที่สองถ้าจะไปใช้ในสวนท่านผู้ชมครับ ก็หาฟอกกี้มาแบบนี้ นะฟอกกี้ขนาด1 ลิตรหรือ2 ลิตร3 ลิตรอะไรก็ได้หมด ก็เติมลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะ นะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับประมาณนี้ครับ เติม1ช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า ก็เอาไปฉีดขับไล่พวก แมลงเพลี้ยมดนะครับให้กับพืชผักของเรานะครับเดี๋ยวจะไปฉีดให้ดูครับ นี่ครับท่านผู้ชมจัดการนะครับแบบนี้ พวกมดพวกอะไรต่างๆที่มัน ขึ้นมา รบกวนพืชผักของเรา นะครับรบกวนพืชผักของเราก็จัดการแบบนี้ครับท่านผู้ชม ใช้ได้หมดอันนี้ใช้ในสวน นะครับท่านผู้ชมใช้ในสวน ตัวมดนี่แหละสำคัญต้นเหตุของ เป็นการเนี่ยท่านผู้ชมนี่มานี่ นะครับจัดการเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ เดินกระดุมเดี่ยมดุมเดี่ยมนี่ จัดการแล้วครับ ฉีดที่โคนต้นด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ใช้ได้ตลอดนะครับท่านผู้ชมครับไม่มีอันตรายอะไร นะครับใช้ได้ตลอด อาทิตย์ 2-3 ครั้งก็สามารถฉีดได้ นะครับไม่มีอันตรายอะไร นะครับปลอดภัยทั้งคนทั้งพืช เนี่ยท่านผู้ชมครับใช้ประโยชน์ได้ ป้องกันมด ทาพวกเพี้ยแป้งเพี้ยอะไรต่างเข้ามานะครับ ครับเนี่ยต้นพริกต้นอะไรก็ฉีดได้ครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องนะครับ ก็ท่านใดมีวัตถุดิบที่ หาได้ในบ้านก็ลองไปทำใช้ดู นะครับท่านผู้ชม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ